ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ 3 ไร่ 2 งานนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลหนองทันน้ำนะครับอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โดยประมาณสัก 1 วันนะครับ ส่งงานเมื่อวานนะครับ ก็วันนี้จะพาพี่ๆมาชมเพื่อจะเป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่โคกหนองนานะครับ ของพี่ๆได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เจ้าของที่มีที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 ไร่นะครับ เจ้าของที่เนี่ยแบ่งทำตามงบประมาณนะครับ เจ้าของที่มีงบอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาทนะครับ มาทำโคกหนองนาโมเดลตรงนี้นะครับ เน้นในเรื่องของการ ทำเน้นใช้งานนะครับ จะโฟกัสในเรื่องของพื้นที่โคกแล้วก็พื้นที่น้ำนะครับ ในส่วนของพื้นที่ 3 ไร่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่นาหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ ก็รายการขุดก็จะมีนะครับ คลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับ หลุมขนมครก บ่อน้ำโมเดล สะดือน้ำ แล้วก็ ที่นาประมาณ 1 งาน แล้วก็คันล้อมที่นะครับ พื้นที่โคก แล้วก็บ่อน้ำอนุบาลปลานะครับ ก็ถัดเข้ามานะครับ ในส่วนของพื้นที่หน้าสวนนะครับ เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับ ทางเข้า นะครับ อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของหลุมขนมครกนะครับ นี่นะครับ หลุมขนมครกตรงนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ในส่วนของหลุมขนมครกตรงนี้ 10 เมตรนะครับ แล้วก็ขุดเป็นชั้นลงไป เจาะเป็นสะดือน้ำตรงนี้นะครับ โดย เจาะเป็นหลุมลงไปนะครับ อยู่ที่อีก 2 เมตรนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ 3 เมตรกว่าๆถึง 4 เมตรนะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างๆตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ มีความกว้างจากตรงนี้มาสู่ตรงนี้เขาเรียกว่าปากคลองไส้ไก่นะครับ ความกว้าง 4 เมตร ลึกอยู่ที่ 2 เมตรนะครับนำมวลดินที่เราขุดเนี่ยนะครับ ขึ้นมาทำคันล้อมตรงนี้นะครับ นะครับ ขุด อ้อมพื้นที่นะครับ คันล้อมที่เนี่ยตรงนี้นะครับ มีความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ให้ สูงเทียบเท่ากับถนนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะรอบพื้นที่เลยนะครับ นี่จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ ดินตรงนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ ชั้นบนทรายจะอยู่ที่ประมาณแค่ 30 เซนนะครับ ลงมาจะเป็นดินเหนียวลูกรังนะครับ ดินตัวนี้จะ ช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปลูกต้นไม้ยืนต้นได้ดีนะครับ นี่นะครับ ทุกหลุมเราจะขุดหลุมขนมครกนะครับ เจาะเป็นสะดือน้ำเพื่อจะให้พื้นที่น้ำของเราเนี่ยวนได้สะดวกนะครับ นี่นะครับ มีตะพักอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรแล้วก็คันล้อมเมตรอยู่ที่4 เมตรนะครับ สูง1 เมตร นะครับ ก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้รอบพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมุม ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะขุดหลุมแบบนี้นะครับ ตรงมุมนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของการวนของน้ำนะครับ หรือว่าเป็นที่ อนุบาลปลาก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมีฝายชะลอน้ำด้วยนะครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ ให้ กันระหว่างน้ำนะครับ ไม่ให้เทไปข้างใดข้างหนึ่งหมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินลง ขึ้นลงได้นะครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุดออกแบบได้นะครับ กับพื้นที่3 ไร่ นิดๆนะครับ เน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ เป็นดินเหนียว นะครับ คันล้อมก็ปลูกต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับ กว้าง 4-5 เมตรนะครับ ปลูกต้นกล้วยต้นอะไรได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของบ่อน้ำโมเดลนะครับ ผมก็จะพามาชมในส่วนของบ่อน้ำโมเดลนะครับ บ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ เราจะขุดคดเคี้ยวนะครับ คล้ายๆบ่ออ้อมเกาะนะครับ คล้ายๆว่าเราจะมีเกาะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่เราขุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าลมในส่วนของลมร้อนนะครับ จะพัดผ่านในส่วนของฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็ต้องพัดผ่านในส่วนของพื้นที่บ่อน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ถึงในส่วนของพื้นที่โคกตรงนี้นะครับ ที่โคกตรงนี้เราถมโดยเฉลี่ยประมาณสัก1 ไร่ได้นะครับ นี่นะครับ บ่อนี้ก็มีขนาดประมาณสัก2 งานโดยเฉลี่ยนะครับ ความลึกก็4 เมตร 50นะครับ แล้วก็เจาะเป็นสะดือลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เราขุดเป็นชานเป็นตะพักนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อขนาดใหญ่นะครับ เก็บน้ำได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหนียวอุ้มน้ำนะครับ สีแดงๆขาวๆนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ หรือว่า พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจงานขุดนะครับ ออกแบบพื้นที่นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามงานขุดกับผมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082 751 1163 นะครับ หรือ QR Code นะครับ สามารถที่จะแอดไลน์นะครับ มาสอบถาม ได้นะครับ ส่งแบบมาประเมินราคาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ ผมสวัสดีครับ
อย่าขายที่ครับ ขายที่วันนี้ซื้อคืนไม่ได้นะครับ ซื้อวันนี้ปุ๊บ ตัดเปลี่ยนใจอยากเอาคืนปั๊บไม่ได้ราคาเดิมนะครับ เนี่ย ทรัพยากรไม่เคยลดค่าแต่เงินลดค่าลงทุกวัน ฉะนั้น นอกจากไม่ขายที่แล้วเราต้องไม่ให้คนเช่าที่ครับ การให้คนเช่าที่เนี่ยไร่ละ1,000 บาทต่อปี แล้วเขาก็ดูดเอาแร่ธาตุเอาไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีเหล็กของเราจากนาของเราเนี่ยออกไปขายปีไร่ละตันไร่ละตันออกไปขายใช่ไหม เช่าไป5 ปี 6 ปีปุ๊บนาเราปลูกอะไรไม่ได้เลย อาหารหมดครับ ฉะนั้นค่าเช่าปีละ1,000 บาท เราจะเอามาฟื้นที่นาเราฟื้นคืนมาได้ไหม ไม่ได้อีกเลย ฉะนั้นมีที่นาอย่าให้เช่าครับปลูกป่าเลยถ้าไม่ทำอะไรครับ ปลูกป่าอย่างนี้แหละ ไม่กี่ปีครับป่าเนี่ย ต้นไม้ นอกจากมันจะให้ความร่มเย็นแล้วมันยังสร้างดินให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆดินจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนอกจากนั้นตัวต้นไม้เองเนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกวันครับ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกวันฉะนั้นการปลูกป่าจึงคุ้มค่ามากกว่า การให้คนเช่า แล้วก็ ป่า ยังเก็บน้ำใต้ดินของเราให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆถ้ามีป่าปุ๊บเราขุดบ่อไม่ลึกนะครับเราจะเจอน้ำ แต่ถ้าไม่มีป่าปั๊บขุดบ่อลงไปลึกๆไม่เจอน้ำเลยแห้งสนิทมาก ฉะนั้น มันจำเป็นมากที่เราจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดครับวันนี้ ต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่เพื่อความอยู่รอด วิธีคิดเก่าที่คิดว่าเงินคือความมั่นคงเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นเราก็แค่ใช้เงินเป็นแค่เครื่องมือ หาเงินใช้เงิน เพื่อให้ชีวิตมันง่ายขึ้นตามปกติเท่านั้นเองแต่เราจะไม่สะสมเงินเพื่อความมั่นคง ได้เงินมาปุ๊บให้รีบซื้อที่ครับ ซื้อที่จะเป็นหนี้เพื่อซื้อที่เป็นได้ครับแต่เป็นหนี้เพื่อซื้อบ้านซื้อรถอย่าทำครับ และธุรกิจต่างๆก็เป็นสิ่งที่เสี่ยงมากในปัจจุบัน การเป็นหนี้เพื่อทำธุรกิจในยุคนี้ อันตรายมาก เพราะอะไรเพราะทรัพยากรที่จะ เอามาทำเป็นธุรกิจกำลังหดลงอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นได้ว่าโลกปัจจุบันธุรกิจที่อยู่ได้คือธุรกิจที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดครับ ธุรกิจที่ใช้ทรัพยากรเยอะๆใช้วัตถุดิบเยอะๆเนี่ยอยู่ไม่ค่อยได้ครับ บริษัทรถกำลังจะเจ๊ง โกดักหายไปไหนโซนี่ซันโยหายไปไหนใช่ไหม มันใหญ่มากแต่ก่อนมันใหญ่มากแต่มันหายไปหมดเลย